สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับ วันที่ 13 พฤหัสนะครับเหมือนเดิมนะหุ้นรอบบ่ายจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ของนิเคบ่าย จีนบ่าย ฮั่งบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันที่ 13 เป็นเลข 69 นะครับ 69 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 69 บวก 24 ได้ 93 นะครับ 69 ลบ 24 ได้ 45 นะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 45 46 68 69 70 ถึง 9293 นะครับ 49 ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บางท่านตอนกดจริงอาจจะเลือกตัดออกตัดทิ้งอะไรได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็ นิเคบ่ายก็ถูกรอบแรกแล้วนิเคบ่ายปิด 2 ล่างที่ 50 นะครับ ก็ถูกรอบแรกไปเลยนะครับ ก็รับเงินกันไปนะครับ โอเคนะครับ ส่วนมันมี 3 รอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ มันมี 3 รอบแล้วนะตอนนี้นิเคถูกคือหยุดนะครับ ไม่ถูกทบมาที่จีนต่อมาที่ฮั่งนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ